สวัสดีทุกคน โอ้โห เมื่อวานจ้างรถมาไถนาทุกคน เช้านี้กะว่าจะมาดูความเรียบร้อยซะหน่อย กับเจอของเล่นจมขี้โคลนอยู่ตรงโน้นทุกคนนี่ เพียบเลย นี่ เก็บมาเต็มกระแป๋งเลย <laughs> อ่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะพามาล้างขี้โคลนออกจากของเล่นนะทุกคนนี่ตรงนี้เลย นี่ โอ้โห ดูสิเต็มกระแป๋งเลย ไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาล้างดูกันเลยทุกคนนี่ เดี๋ยวจะให้ดูของจริงด้วยนะว่ามันเป็นยังไงนะ อือหือ น้ำคลองก็เริ่มน้อยแล้วทุกคน จะปลูกข้าวนี่ปลูกได้ไหมเนี่ย น้ำแค่เนี้ย <laughs> อ่ะมาดูกันเลยทุกคน นี่ เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนละกันนี่โอ้ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่น่าดูเลย อ่ะมาดูซิมันคืออะไร โอ้โหสีเขียวสดใสเลย มาดูกัน อ่าโอ้อันนี้มันก็จะเป็นรถดันหิมะนะทุกคนนะนี่ ที่เมืองนอกเขามีหิมะตก เช้ามารถวิ่งไม่ได้ทุกคนนี่ต้องใช้เจ้ารถดันหิมะนี่ดันหิมะออกซะก่อน นี่ วิ่งทีกระจุยกระจายเลย นี่จะรถดันหิมะอ่าบ้านเราไม่มีนะทุกคนนี่ข้างหน้าจะมีผานทรงลูกศรแบบนี้อ่าวิ่งทีนี่หิมะกระจายเลย อ่ะโอ้สวยดี เอาไว้ตรงไหนเอาตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะนี่ รวมๆไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะอีกชิ้นนึง โอ้โห มีแต่ขี้โคลนอ่าอันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> แน่ ล้อใหญ่ๆเสียงดัง ทั้งแรงทั้งเสียงดังนี่ดูนี่ก่อนนี่ นี่อืมฝุ่นตลบอบอวนเลยทีเดียวอ่ะ อืมหมุนไม่ได้เลยทุกคนล้อไม่ขยับเลย อ่ะไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปซ่อมที่บ้านนะทุกคนนะนี่มาชิ้นต่อไป โอ้โหปีนี้น้ำไม่ค่อยดีเลย จะทำนาซะหน่อยอ่าอันนี้ก็จะเป็น รถเฮียบนะทุกคนนี่รถเฮียบ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะใช้งานเหมือนคล้ายๆรถเครนนะทุกคนแต่ว่ามันคันเล็กแหมมีกระบะด้านท้ายด้วยยกได้ขนได้ <laughs> นี่เห็นไหม ตัวเล็กๆแต่แรงดีทุกคนนี่ ยกของหนักสบายเลย นี่อ่ามีลานด้วยนี่มีบูมยกของยกขึ้นลงได้หมุนซ้ายได้หมุนขวาได้อ่ายกของขึ้นรถ อ๋อสุดยอดเลย รถเงียบ นะชิ้นต่อไปทุกคนมาดู นี่คืออะไร มันคือ มันคือ โอ้โห ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถตัดข้าวนะทุกคนนะนี่พระเอกของชาวนาเลย <laughs> สมัยนี้ไม่ต้องใช้คนเกี่ยวละ ใช้รถนี่วิ่งปื๊ดทีเดียว <laughs> เกี่ยวข้าวหมดทุ่งเลย นี่เก็บไว้ที่ตัวรถก็มาปล่อยลงบรรทุกรถบรรทุกแบบนี้ทุกคน นี่ นี่มันจะดึงรวงข้าวเข้ามาตัดตรงนี้ก็เก็บไว้ตรงท้ายรถนี่ แล้วก็พ่นออกท่อนี้ทุกคนนี่ โอ้โห สุดยอดเลย สมองคนนี่ ฉลาดจริงๆทุกคนนี่ คิดได้ไงเนี่ย อ่ะ มาดูชิ้นต่อไปทุกคน นี่อันนี้ ดูสิ อ่า โอ้ อันนี้ก็จะเป็นรถ ขนขยะนะทุกคนนะ นี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้แน่ ด้านหลังมี ด้านท้ายมีช่องใส่ขยะ แล้วก็จะมีไฮดรอลิกบีบขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห สุดยอดเลย บรรทุกได้ทีละเยอะๆเลย นี่ก็มีหลายสีนะ แล้วแต่ละพื้นที่นะทุกคนนะ นี่ไหนดูสิ ด้านท้ายมันเปิดได้หรือเปล่า เปิด เปิดได้ มันเปิด โอ้โห อ่ะ เปิด เปิด โอ้โห เปิดไม่ได้ทุกคน <laughs> เปิดยากเหลือเกิน อ่า ไม่เป็นไร อ่ะกองรวมกันไว้ตรงนี้ อ่า มา ชิ้นต่อไป โอ้โห เยอะจริงๆเลย อ่า โอ้โห ตัวนี้สีเหลืองสวยเลย อันนี้เป็นรถออฟโรดนะทุกคน นี่รถออฟโรดล้อมันจะใหญ่ๆสูงๆนะทุกคนนะ นี่เขาใช้วิ่งทางวิบากวิ่งในป่า นี่ถนน เป็น บุกน้ำลุยโคลนนี่สบายๆเลย นี่เขาเรียกว่ารถออฟโรดนะทุกคนนะล้อมันจะใหญ่ๆ <laughs> อ่ะ กองกันไว้ มา โอ้โห เหลืออีกหลายชิ้นเลยทุกคน อ่ะ มาดูสิทำไมเอวมันอ่อนๆนะชิ้นนี้ อ่า โอ้ อันนี้ก็จะเป็นรถไถพ่วงขนไม้ซุงนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ ไม้ซุงในป่าลึกรถธรรมดาเข้าไปขนไม่ได้ทุกคน นี่ต้องใช้เจ้ารถไถพ่วงแบบนี้ โอ้โห นี่ แรงมันเยอะทุกคน นี่ถนน เป็นขี้หลุมขี้โคลนขี้ดินขี้โคลนนี่ไปได้หมดอ่านี่เจ้ารถไถพ่วง ไม่มีลานนะทุกคน <laughs> ของแก๊งเขาเรียกของเล่นของแก๊งอ่า มาชิ้นต่อไป โอ้ อันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ไหนดูสิ มันคือ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถแท้งน้ำดับเพลิงทุกคน นี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้แน่ โอ้โหนี่มีหลายสีเลยนี่ เขาบรรทุกน้ำไปฉีดดับเพลิงแบบนี้นะทุกคนนะนี่อันนี้ไม่มีเพลิงนะอันนี้งานวัดทุกคน <laughs> มาฉีดคนเลยแหมมีที่ฉีดน้ำสองอันเลย ไม่มีลานทุกคนอ๋อ สวยดีอ่ะเก็บให้หมดเลย มาชิ้นต่อไปทุกคน โหอันนี้มีหลายสีเลย ไหนดูสิมันคืออะไร อ่าอันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นี่ของจริงเป็นแบบนี้ทุกคนอ่า ไปไหนมาไหนรวดเร็ว ไม่ต้องติดไฟแดงทุกคนนี่ <laughs> เสียงดังสนั่นทุ่งเลยเดียวเฮลิคอปเตอร์นี่ข้างบนหมุนได้ โอ้มีน็อตด้วยทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตเป็นน็อตสงสัยถอดประกอบได้นะ อ๋อสวยเลยนี่ เฮลิคอปเตอร์การ์ตูน <laughs> อ้วนตุ้ยนุ้ยเลย อ่ะมาชิ้นต่อไป ไหนมันคือโอ้ยโอ้โหหลุดเลยทุกคนนี่ อะไรหลุด อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถโม่ปูนนะทุกคนเดี๋ยวใส่โม่เข้าไปก่อน นี่อ่านี่เป็นรถโม่ปูน มีงานก่อสร้างสร้างบ้านสร้างถนน จะเทปูนเยอะๆก็ต้องใช้รถโม่ปูนนี่ขนปูนที่ผสมสำเร็จแล้วไปเททุกคนนี่ดูสิรวดเร็วทันใจเลยนี่ถนนเส้นนี้ทำวันเดียวเสร็จเลย <laughs> นี่แต่รถโม่ปูนอ่าไม่มีลานทุกคน อ่ะไม่เป็นไร เก็บ เอาให้หมดเลยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย มายังมีอีกยังมีอีก อ่ะ โอ้อันนี้เป็นรถแมคโครทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้รถแมคโครนี่มีทั้งอ่าคอสั้นและคอยาวนะทุกคนนะนี่ ขุดหลุมขุดบ่อ งานสร้าง สะพานถนนลึกๆนี่นี่ตัวนี้ก็มีคอยาวทุกคนนี่โอ้โหคอยาวเฟ้อเลย นี่หมุนได้ อือหือ แจ๋วเลยคันนี้สุดยอดเลยเจ้ารถแมคโคร อ่า พระเอกของงานก่อสร้าง มาชิ้นต่อไปทุกคน โอ้โห วันนี้เน้นสีเหลือง <laughs> สีเหลืองเยอะเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์หัวคีบนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้แน่เขาใช้คีบ ไม้ซุงคีบขยะคีบ เศษไม้โอ้โห สารพัดประโยชน์นี่ คีบทีละเยอะๆแบบนี้เลย นะนี่มีกรงเหล็กไว้คีบ ดูสิอ่ามีลานด้วยทุกคนนี่มีลานสี่ล้อเลย <laughs> แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนี่ยสงสัยจมขี้เลนนาน อ่ะหมดแล้วทุกคนโอ้โห หลายชิ้นเลย มาไม่เสียเที่ยวจริงๆเลยเช้านี้นี่ มาจมอยู่จะได้ไงขี้โคลนแบบนี้นะ นี่ ไม่มีใครทุกคนนี่ อ่ะมาอยู่ที่นาของเราก็แสดงว่าเป็นของเรานะสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปเอาถุงมาใส่ก่อนนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวจะกลับบ้านไปทำความสะอาดให้หมดเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย